สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมาพ้อกันอีกแล้วแบบเก่ากินเก่ากับช่อง อีสานพาเลาะนะครับผม มื้อนี้ทางช่องอีสานพาเลาะก็สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศผม นี่ครับช่องอีสานพาเลาะพาพี่น้องมาหาอยู่หากิน นะ มาตกปลาครับพี่น้อง เป็นปลา ค่อนะครับ หรือปลาช่อนนะครับผม เป็นซิดเหยื่อปลอมครับผม อยู่กันแบบนี้นะครับ สดๆเรียวๆนะครับ แบบบ่มีการตัดต่อหยัง นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ตัวที่ได้แล้วเนาะพี่น้อง เอ้ย นี่ครับสองตัวนะครับผม สองตัวอยู่ในกระชังแล้ว นี่ครับเป็นบ่อนี่แหละครับ แต่ว่าปลาช่อนมันหลายเนาะ พี่น้อง เบิ่งในรูปแบบกันไปครับของอีสานพาเลาะ พาไปทั่วไปทีป นี่นะครับ สดๆเรียวๆนะครับ พี่น้องบ่มีการตัดต่ออิหยัง กันไป นี่ครับผม อากาศร้อนมื้อนี้ แดดออกแต่เช้าเลยครับผม ไปครับผม มาเบิ่ง